จุยจุยเจียวครับเจียวครับ
อะไรจิ๋ว
กุ้งเลยครับ
อ๋อ
อือหืออืม
ปั๊ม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 
กุ้งเลยหยิบกุ้ง หยิบกุ้งเลย
เอาเอาเอาข้าวเอาข้าวเอาเอาสองลูกละ
สองลูกทำยังไงได้นะ
อุ้ย
จำน้ำน้
กินกับแตง
อือฮึ
อ๋ออืม
ทำรับก็ครับ อร่อยก็ครับ
อร่อยครับ
รับมาครับ
ครับ
อืม
ครับ
ครับกันกันกุ้ยใจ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 นะอ่ะกินกัน
อร่อยมากๆครับอีนะ
อืมเอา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 กินก่อนนะ
ครับ ครับพี่ครับ
ไปไป
เช็ดกุ้งเช็ดกุ้ง
ไป ไปไม่เก่งอ่ะ
เผ็ดเผ็ดเก่ง
ใส่กุ้งหยิบกุ้งด้วยหยิบกุ้งด้วยถึงจะเก่ง
อ่ะ ข้าวจ้ำด้วย
เอาเสื้อน่ะในขนม
จิ้มด้วยอ่ะกุ้งตัวโตๆเลยข้าวจิ้มด้วยอ่ะ
เอา
ใส่กุ้งด้วย
ใส่พริกด้วยสิครับโอ้กับพริกด้วยพี่ต้อง
เอา
เอาเอามาเอามาเอา
กับพริกด้วยครับพี่พี่กับพริกด้วยครับเออนั่นนะโอ้
เอา
อืม
อืม
ใส่เสื้อ
อืมอ่ะอ่ะเอาด้วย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 อืม
เอากินเดี๋ยวมาเนาะ
แล้วนี่เป็นวันเนี่ยมันกินแตะกินไปเลยโอ้ยคนมันกิน
กินผลไม้
เออตามกินนะ
อ่าพ่ออิ่ม
อืมครับ
ฮะ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่
เก้า
นี่ผู้ชมอยู่ทางนี้ ต้องมาสวัสดีทางนี้
มันสวัสดีทางโน้นเถอะ
อืม
ผู้ชมอยู่ทางนี้
สวัสดีครับสวัสดี
เอาลาก่อน
ครับ
บายบายด้วย
อืมโอเคครับ